มาเลยแล้วก็ดูแบบให้ตัวสวยงามยืดหยุ่นได้นะครับอันนี้ก็เหมาะกับ
ซื้อเวฟดีกว่า นู่นเหมือนเหมือนพูดตรงน้ำ อันเนี้ยเพื่อนๆคือผมมาเจอจากซี
คนที่จะไปล้มนะครับ มันมันสูงแบบนี้บางทีมันการกลับรถหรือว่าช่วงที่เรา
อาร์เอฟคุณน้อง แต่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเศษ
จะไปเล่น
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยแล้วก็ทุกคนจะรอถามผมเยอะมากว่าได้เวลารีวิวเจ้า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วหรือยัง คำตอบก็คือยังนะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ตอนนี้ ผมอยู่กับพี่ปิยะแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บว้าบสวัสดีครับพี่ปิยะ โอ้โห อันนี้พี่ปิยะก็คือ มาพร้อมกับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งวันนั้นที่เราไปรับรถกันที่เพชรบุรีนะครับ
ใช่
วันนี้ผมจอดคู่กันเลย ซึ่งมันผมเชื่อว่าหลายคนที่เห็นเจ้า ซี ที ทุกคนก็จะพูดว่ามันแพง อ่ะประเด็นหนึ่งก่อนแพง ซื้อเวฟดีกว่า นู่นเหมือนกันเลยโหรูปทรงก็แค่เปลี่ยนพลาสติกแล้ววะ แพงกว่ากันตั้งอ่ะผมบอกราคาก่อน ป้ายแดงถ้าซื้อสดเท่าไหร่ครับคันนี้
แปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่พัน บาท เวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานเนี่ยซื้ออยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท ห่างกันอยู่เศษๆประมาณ สามหมื่น
อือฮึ
เดี๋ยวเคลียร์เลยวันนี้ว่าหลายคนพูดว่านู่นนี่นั่น เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันแล้วว่า มันสม ไหมรวมถึงการขับขี่การใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปครับผม โอเคครับพี่ครับตอนนี้เรามาดูเราอยู่กับพี่เลนะครับผม <laughs> เลแผ่นยักษ์ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวคำถามที่หนึ่งเลยอ่ะคุณคุณดู ตัวนี้จริงๆ ผมต้องถามพี่เบียร์ก่อนว่าความรู้สึกแรกที่สัมผัสกับเจ้า ซี ที คันนี้มันเป็นยังไงพี่เบาะเบาะเป็นไงเรื่องเบาะ
เรื่องเบาะความรู้สึกมันคือมัน มันแน่นคือมันแข็ง
เบาะค่อนข้างแข็งเนาะอันนี้ผมผมก็นั่งรู้สึกว่า
ใช่
เขาออกแบบมาค่อนข้างแข็งแล้วสูง
น้ำมันแน่นมันแข็ง
คือถ้าเทียบกับเวฟเนี่ยมันเตี้ยกว่า
ใช่
เวฟจะนั่งอ่ะพูดตรงๆเวฟจะดูนั่งสบายกว่า
อือฮึ
คืออันนี้อาจจะเหมาะสำหรับแบบกระชับกระชับนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารีวิวแบบตรงไปตรงมานะ จากผู้ใช้งานจริงนะ ไม่ได้แบบว่าอวยกันนะเพราะอันนี้ผมบอกตรงว่าคันนี้ผมก็ไม่ได้ตังมารีวิวนะ <laughs> นะครับ เรื่องเบาะแข็งกว่าความสูง
สูงสูงกว่า
อ่ะเดี๋ยวผมคุณสูงเท่าไหร่ครับเนี่ยร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะดูร้อยเจ็ดสิบอ่ะค่อมค่อมตรงๆเลยค่อมตรงๆเลย คือตอนแรกๆผมจำได้ว่าช็อตที่คุณนั่งที่โห
อืม
อันนี้ก็คือขามันจะต้องโหบัลเล่นะ
อืม
มีความบัลเล่นี่คือร้อยเจ็ดสิบ
อือฮึ
ปกติขาจะสั้นกว่ามนุษย์ทั่วไปนิดนึง
อืม <chuckles> อย่างงั้น
<laughs> แต่ก็คือนั่งแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่
ปลายเท้าจิกแบบนี้นะครับ
ใช่
ร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้อ่ะลองไปดูฝั่งเวฟครับคอมนิดนึงโอ้โหกูใช้เต็มที่เลยหน่อยนะอ่ะเรามาดูรถเวฟกันทั่วไปนะครับเวฟผมนะปึ๊บ
อือฮึ
คุณอ๋อแต่คือเย่งเหมือนกันนะคุณก็เย่งทั้งสองอันเลยนะเนี่ย
ก็ ก็ไม่ไม่ถึงกับปลายเท้าอ่ะ
แต่ก็คือว่ามันก็โอเคอ่ะใช่ไหมคันนี้มีหินหน่อย
โอเคกว่า อือฮึ
ก็คือฉะนั้นให้คือเรื่องเบาะนี่คือต้องบอกว่าถ้าถ้าเตี้ยตัวเล็กๆจริงๆก็คนตัวสักร้อยหกสิบนี่เป็นไงก็อาจจะเย่งแล้วเนอะ
ใช่ใช่
ซึ่งอาจจะเป็นภาระสำหรับอ่าคนที่ใส่ลุยนะเพราะว่าลุยเนี่ยถ้าสูงมากก็เสี่ยวเหมือนกันนะ
อือฮึ
ก็ต้องเข้าใจว่าเหตุผลของมันก็คือว่ามันอยากให้ท้องมันสูง
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นรถสายลุยนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับเรื่องความสูงก็คือประมาณนี้นะครับ
แล้วก็เบาะเบาะเวฟ
มีอะไรอีก เบาะแข็ง
เบาะเวฟนี่คือยังมีพื้นที่แบบพอนั่งแล้วขยับ
อ๋อเปลี่ยนท่านั่งระยะเวลาขับขี่ได้
อ่าอะไรได้แต่นี่คือมันเป็นเบาะตอนเดียว
อืม
ก็คือพื้นที่แค่เนี้ยคุณก็ขยับได้ประมาณนี้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตอนผมนั่งอ่ะก้นผมมาถึงตรงนี้นะ
อ่าฮะ
มันจะแบบว่ามันแล้วแล้วเบาะเหมือนมันมันให้ตัวยุบยุบลงไป
ใช่
ชนตรงเหล็กตรงนี้เหมือนกัน
อ่าฮะ
นะแต่ว่าของเวฟก็จะเป็นแบบรถแม่บ้านนะนะอ่านี่คือหนึ่งจุดนะคือการนั่งนะครับอ่ะชุดชุดแฮนด์ระยะแฮนด์นี่ระยะแฮนด์ให้ดูระยะแฮนด์ตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะใกล้กับของเวฟธรรมดา
อือฮึ
คือเพื่ออันนี้ต้องบอกเหตุผลก่อนนะเพื่อนๆชุดแฮนด์ที่มันโยกโยกขยโยกโยกเข้ามาใกล้เนี่ยมันจะให้ feeling เหมือนรถวิบากคือให้มันยืนขี่
ใช่ยืน
การที่ยืนขี่เนี่ยแฮนด์จะต้องใกล้ลำตัวนิดนึงเพราะถ้าไกลเหมือนเวฟเนี่ยมันจะเกิดอาการโยงโยกโยงโยกไปข้างหน้านะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่าระยะระยะเบาะที่นั่งของเวฟมันขยับก้นถอยได้อีกเยอะมากกว่าตัวเนี้ยระยะแฮนด์จะเข้าใกล้ตัวมากกว่าฉะนั้นเวลานั่งเนี่ยมันก็จะต้องปรับตัวนิดนึงแต่ผมไปดูอีก
อืม
channel หนึ่งมาเขาบอกครับอย่างนี้ครับคุณปิยะคุณด้วยเจ้าของชุดลูกตุ้มเอ้ยเขาเรียกอะไรนะตุ๊กตาแฮนด์ตรงเนี้ยมันสามารถกลับด้านได้นี่เพราะตอนนี้คือมันเยื้องเยื้องเข้ามาด้านด้านด้านฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าคุณหมุนกลับด้านโดยการคลายน็อตตัวด้านล่างตัวนี้แล้วหมุนกลับด้านตุ๊กตาแฮนด์ไปด้านหน้า
อือฮึ
ชุดแฮนด์ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถเขยื้อนไปด้านหน้าได้อีกนิดหนึ่ง
อืมช่วยได้
อันนี้อันนี้คือเป็นวิธีการอะไรแล้วแต่คนชอบบางคนแบบตัวเล็กไงรู้สึกว่าเอ้ยตัวใหญ่รู้สึกว่ามันมันใกล้มันใกล้ตัวมากเกินไปก็สามารถขยับตรงตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้ได้นี่ผมไปทำการบ้านมาแล้วแต่ชอบนะครับ
อืม
นี่คือลักษณะของภายนอกที่เห็นนะครับชุดอ่ะชุดนับปัดใหม่ระหว่างเวฟกับของอันนี้คุณมีความเห็นว่าอันนี้ความรู้สึกจากคนที่ใช้มันเป็นไงดีกว่าไหมรู้สึกว่าดีกว่าไหม
ผมชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้มากกว่า
อ่าฮะ
เพราะว่ามันชัดเจนกว่า
ใช่มันดูชัดเจนว่ะ
ก็มีความเร็วชัดเจนเป็นเป็นเป็นความเร็วตรงนี้ถูกไหม
ใช่
แล้วก็ข้างบนเป็น
เป็นเกณฑ์น้ำมัน
เป็นเกณฑ์น้ำมันก็หนึ่งถังตรงนี้มีมีหนึ่งสองสามสี่มีห้ามีหกเม็ด
อ่าหกขีด
น่าจะมีหกขีดหนึ่งถังนี้วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าสองร้อยยี่สิบ
ประมาณสองร้อยแต่เขาก็เคลมมาสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบเนี่ยประมาณเนี้ย
อ่าได้มากกว่านั้น
คือเกินสองร้อยโล
อ่าใช่
โหผมไม่รู้นะแต่เวฟผมวิ่งน่าจะได้ประมาณแค่ร้อยหกสิบโลอาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวผมเยอะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยคันนี้วิ่งได้สองร้อย
สองร้อยอัพ
ห้าสิบโลอ่ะสองร้อย สองร้อย up แล้วกันกลมๆแล้วกันเผื่อคนอัดแช่นานอะไรเงี้ย
อืมอือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็ฟังก์ชันมีอะไรบ้างไหม
ฟังก์ชันก็มี
มีระยะทางรวม trip A
trip A trip B
trip B
แล้วก็ระยะทางรวมแค่นั้น
ก็คือมี trip A กับ trip B แล้วก็รวมนะครับก็เหมาะสำหรับเช่นขาขาขาไป
ใช่
A ขากลับ B
อ่า
กี่กิโลหรือว่าเอา A เป็นตัวตั้งน้ำมันหนึ่งถังก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้
ใช่ใช่อ่า
B ก็อาจจะเป็นสะสมรวมไป
อ่าฮะ
นะครับนี่คือชุดหน้าปัดที่ก็คือให้มาใหม่นะครับอีกนิดนึงชุดกุญแจไม่เหมือนกันครับ อ่ะช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อยกุญแจของเขาเป็นกุญแจแบบเหมือนอีโมเลยแต่ผมไม่รู้มันอีโมป่ะนะอันนี้ต้องบอกตรงไม่มีข้อมูลเป็นเหมือน Honda Jazz ผมเลยนี่คุณของกุญแจเวฟ นะครับ
อือฮึ
คือกุญแจเป็นแบบแกะสลักเหมือนของรถยนต์นะอันนี้เหมือนแจ๊สผมเหมือนรถยนต์ผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับซึ่งเป็นเหมือนดูทันสมัยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกุญแจชิปไหมแต่น่าจะ ไม่ชิปมั้ง <laughs> นะครับแล้วก็เป็นเบ้าธรรมดา
ใช่
แต่ของเวฟจะเป็นแบบชัตเตอร์ คือเป็นแบบว่ามีปิดฝาข้างหน้าแล้วก็สามารถเปิดเบาะได้แล้วตัวนี้ต้องใช้ตรงนี้คือดึงจากตรงนี้มาเปิดที่ตรงนี้
อือฮึ ใช่ครับเปิดเบาะข้างใต้
อันนี้ก็ อ่าการเปิดเบาะก็คือไม่สามารถทำเหมือนเวฟได้ที่กดกึ๊บกึ๊บแล้วก็เปิดเบาะได้นะอันนี้ก็ เป็นให้เลือกแล้วกันนะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ก็อันนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นสไตล์ของเขาโอเคทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานคำถามทุกคนอยากรู้มาก มันเร็วไหม
ไม่ได้เร็วอย่างที่คิดนะครับ
นะครับมันเป็นไงพี่เอางี้ถามก่อน
ถ้าเรา
รู้สึกประทับใจหรือว่าไม่ประทับใจเรื่องความเร็วเนี่ย
เรื่องความเร็ว ถ้าสำหรับผมนี่คือโอเคกับมันนะคือผมไม่ได้สายชิวไอ้ยไม่ได้สายแบบ
เร็ว
เร่งเออเร่งด่วนอะไรมากมายไปเรื่อย
ก็ความเร็วความเร็วประมาณเนี่ยคือที่หน้าไมล์เนี่ยวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ เอาที่แบบว่าสมมติว่าเราขึ้นทางหลักๆเนี่ยวิ่งทางไกลเนี่ย
ๆแปดสิบ
ประมาณแปดสิบ
แปดสิบเก้าสิบ
ก็เหนื่อยแล้ว
ถึงแล้ว
คือเหนื่อยคำว่าคำนี้คำว่าหนึ่งคือรถมันก็ได้เท่านี้
ได้เท่านี้
โอเคก็คืออย่างนี้
ได้เท่านี้แล้วก็ถ้าวิ่งเร็วๆมันคือมันไม่มีชิลด้วยมันก็ลมปะทะใช่โต้ลม
อ๋อมันโต้ลม แต่ถามคำถามก็คือว่า แปดสิบเก้าสิบของเขาเนี่ย ลดขึ้นได้
ขึ้นได้
แต่เราจะรู้สึกว่ามันมันได้เท่านี้
อือฮึ
ก็อธิบายอย่างนี้ให้เพื่อนๆฟังครับคือ ด้วยความที่ ซี ที ตัวเนี้ยสเตอร์ท้ายมันเป็นเบอร์สามสิบเก้า นะครับสเตอร์สามสิบเก้าตรงนี้เนี่ยสเตอร์ที่ให้มาเป็นสามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าส่วน Honda Wave เนี่ยเดิมๆมาจากตกโรงงานเนี่ย คือเบอร์สามสิบหก ฉะนั้นก็จะเห็นว่าท้ายของเวฟเนี่ยมันจะเดินได้ดีกว่า เดินได้เร็วกว่าเพราะว่า คนก็จะพูดว่าก็ซื้อเวฟดีกว่าสิ คำตอบคือไม่ถูกต้องอย่างนั้นนะสักทีเดียวเพราะว่า ซี ที เนี่ยมันเป็นรถที่ถูกสร้างออกมาเพื่อเน้นสาย trail คำว่า trail คือท่องเที่ยวในเส้นทางภูเขาทางดินทางฝุ่นแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ใช่แบบ ซี อาร์ เอฟ มันก็ไม่ได้ไปถึง ซี อาร์ เอฟ ฉะนั้นรถพวกนี้เนี่ยมันถูกเซตให้วิ่งทางคนที่บ้านอยู่บนดอยเนี่ยจะ happy มันเลย แต่อย่างเวฟเนี่ยผมเคยขี่เวฟไปเที่ยวดอยเปเปอร์น่ะสเตอร์เดิมสามสิบหกผมพูดเลยขึ้นไม่ได้ ไม่ไหวมันมีอาการคือเกียร์หนึ่งก็แล้วต้องลงไปเข็นนะ แต่อันเนี้ยคือมันเซตมาให้สำหรับแบบนั้นคือวิ่งในเส้นทางเขาเส้นทางดอยฉะนั้นอันเนี้ยประเด็นที่ว่าพอมาวิ่งทางดำแล้วรู้สึกว่าโหทำไมมันบิดได้แค่เก้าสิบ แปดสิบเองเวฟเขาวิ่งกันเป็นร้อยแล้ว อันนั้นก็ต้องเข้าใจเหตุผลด้วยมันทดสเตอร์ถ้าเขาไปทดสเตอร์ต่ำลงมาบ้าง ก็จะได้เหมือนกัน สูตรสเตอร์ที่เท่าที่อ่านมาก็น่าจะเป็นเหมือนสิบสี่ สามสิบเก้าของเวฟเป็นสิบสี่ สามสิบหก แต่ตอนนี้เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผมมาใส่สามสิบเจ็ดอยู่นะเพราะว่าผมน้ำหนักตัวเยอะมันก็ต้องทดกำลังกันไปนะคะแต่เมื่อกี้ขับขับขึ้นขึ้นเขามากับพี่ปิยะเนี่ยตัว ซี ที ขึ้นได้ดีกว่าชัดเจน แล้วก็ช่วงโช้คหน้าที่สูงกว่าเพราะโช้คหน้าเนี่ยอ่ะให้ดูนิดนึง โช้คหน้าก็ set up มาสูงกว่า นะครับเวฟมันก็ตึ๊ดเดียวเองนะครับดูช่วงช่วงโช้คนี่คือต่างกันพอสมควรเลยช่วงยุบต่างตัวนี้ ช่วงยุบทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็จะเจออาการของมันย้วย
มันย้วย
นะเพราะว่าย้วยในการขับขี่เช่น เราหักพวงหักแฮนด์หักเยอะหักสุดปุ๊บแล้วบิดมันจะมีอาการยวบ
ใช่
นะครับเพราะว่ามันก็ถูกอย่างที่บอกคือมันถูก set up ให้วิ่งในเส้นทางฝุ่น แต่พวกเวฟมันก็เลยได้เพราะว่าช่วงยุบมันไม่ได้มากมายอะไรมันประมาณรถใช้งานทั่วๆไปนะครับโอเคจบแล้วนะเรื่องสเตอร์ เรื่องชุด อ่าเรือนไมล์อะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับพี่ปิยะไฟหน้าครับมาดูครับตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี Full แอล อี ดี ของ ซี ที เปิดสิ เดี๋ยวโอ้โห พี่เปิดแล้วใช่ไหมอ๋อต้องติดเครื่อง
ต้องติดเครื่องครับ
แล้วติดเครื่องใหม่ อ๋อพอติดเครื่องปุ๊บก็จะติด กระพริบเหมือนกันนะเนี่ย ก็มีความเป็น แอล อี ดี กระพริบนิดๆเราลองบิดคันเร่งนะพี่บิด บิดได้บิดได้บิดได้ โอเคถ้าบิดถ้าบิดแล้วตัวตัวคู่นี้จะหยุดกระพริบนะโอเคดับเครื่อง คำถาม เป็นไงบ้างครับไฟหน้า
สว่าง
ใช้ได้
ใช้ได้
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้
รับได้ รับได้เลย
ไม่แต่ถ้าเทียบกับ Aerox เป็นไงบ้าง
ผมว่าสว่างกว่านะ
สว่างกว่าพุ่ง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 กว่า
สว่างกว่า
Aerox นะ
ใช่ ๆ
ก็ถือว่าไฟหน้านี่ถือว่าโอเคแถมมี daylight ตรงนี้มาให้ด้วยเป็น daylight เป็นวงกลมข้างๆแล้วก็คือข้างในอันนี้เขาเรียกเป็น daylight
อะฮะ
จะ daylight หรือไม่ daylight จริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องไฟหรี่
ไป
<laughs> นะมันก็คือติดให้หมดเลยนะครับแต่ของเวฟผมเนี่ยถ้าเทียบกับปาวานก็คือเป็นสองคู่หน้าเป็นหลอดโบราณหลอดไส้นะซึ่งตัวนี้สีเข้มกว่ามันสีส้มอะเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเทียบกับถ้ารุ่นนี้สเปคก็น่าจะเทียบกับ แอล อี ดี ตัวปาวานร้อย แอล อี ดี
อือฮึ
แต่ผลนี้ผมไม่มีรถมานะของปาวาน แอล อี ดี ก็สวยอยู่ก็ไฟหน้ากันแล้วแต่ชอบแต่ผมว่าสไตล์กลมๆมันก็โอเคแต่คิดว่าน่าจะต้องเพิ่มสปอตไลท์ไหม
ก็ ก็มีบ้าง ก็ต้องเพิ่มสักดวงกำลังดีเลย
เพราะว่ามันเหมือนขาดไปนิดนึงนะ
ใช่ๆอีกนิดหนึ่ง
ขออีกนิดนึงนะครับสำหรับ ไฟหน้าผมว่าเอาจริงๆผมเคยขับตัว ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย ก็ไม่โดนนะไฟหน้าน้อยมากเลยอันนั้นเคยอันนี้คนละคันนะทำเป็น ซี บี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่ะอีกทีนึงนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องอันนี้คือไฟหน้าไปแล้วความเร็วก็แปดสิบเก้าสิบนะ <laughs> เด็กแว้นแซงกระจุย <laughs> โอเคเราไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าติดชิวก็น่าจะขับดีขึ้นนิดนึง
น่าจะดีกว่า
ทีนี้มาขออีกเรื่องหนึ่งครับพี่เรื่องการควบคุมครับเรื่องอ่าน้ำหนักของรถ ซี ที เป็นไงบ้างต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำหนักเป็นไงบ้าง ถามนิดนึง
ซี ที เข็นก็
อ่ะลองลองลองยกโยกดู
ก็มีก็มีหนักบ้างนะเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนของเป็นเหล็ก
อ่าคือจริงๆสเปคก็คือ ซี ที หนึ่งที่มันอุ้ยอ้ายด้วยก็คือน้ำหนักตัวรถมันค่อนข้างหนัก
อือหือ
นะครับเพราะว่ามันด้วยโลหะที่ใส่มาบนรถเยอะมากชิ้นหนึ่งที่ใหญ่ๆก็คืออันนี้ อีตะแกรงหลังเนี่ย
อือหือ
ซึ่งเขาใช้เป็น port ไว้ดูดอากาศด้วย
อือหือ
ก็คือว่าเอาไว้ต่อกับตัว หม้ออากาศด้านข้างตรงนี้
อืม
อืม นะก็คือเขาต่อท่อมาดูดตรงนี้โดยตรง ตรงนี้ก็เลยเป็นโลหะเพื่อความแข็งแรงฉะนั้นตรงนี้เป็นหนึ่งโลหะตรงไหนอีกบางโคน
มีบางคนหน้า
บางคนหน้าตัวนี้ก็ให้เป็นโลหะมา เนี่ย ตรงนี้เป็นโลหะหมดเลย นะครับแล้วก็ชุดชุดโช้คหน้าที่สูงกว่าชาวบ้านเขามีตรงนี้ขึ้นมาเพิ่ม เหมือนพวกสมัยก่อนที่เป็นเทน่าโนวาใช่ไหม
อ่าฮะอ่า
แต่ของเวฟเรามาดูเวฟกันเวฟไม่มีครับเวฟมีแค่โช้คแค่นี้ แล้วก็หมดแค่ตรงนี้
อือหือ
ช่วงนั้นตรงนี้เวฟไม่มีน้ำหนักตรงนี้โลหะตรงนี้ก็หายไปแล้ว
ใช่
บางคนหน้าเวฟเป็นพลาสติกตองๆ เอ บี เอส ธรรมดาแต่ตรงนี้เป็นโลหะ แล้วก็แผ่นท้ายซึ่ง เป็นเหล็กทั้งชิ้นแต่ของเวฟเป็นเพียงแค่เบาะพลาสติก ยาวๆไป นะครับฉะนั้นน้ำหนักก็ต้องเป็นเรื่องปกติที่ทาง ซี ที จะหนักกว่าและยางยางก็เบอร์ใหญ่ เบอร์ตัวนี้เป็นเบอร์ แปดสิบ เก้าสิบล้อหน้านะ ล้อหลังก็แปดสิบ เก้าสิบเขาเบอร์เดียวกันแล้วก็ล้อเป็น หนึ่งจุดหก ของเวฟเนี่ยล้อหน้าเดิมๆข้างหน้าจะเป็น หนึ่งจุดสี่ หลังเป็น หนึ่งจุดหก แต่ของเจ้า ซี ที ก็คือใส่หลังของเวฟมาสองหน้าเลย เป็น หนึ่งจุดหก ทั้งคู่แล้วก็เป็นยาง แปดสิบ เก้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักยางที่ใหญ่ นะครับและที่สำคัญดูชุดท่อ นี่ เครื่องของ ซี ที ตรงนี้นะครับเปลือยโหดตรงนี้ อันนี้อันนี้บอกเราบอกตรงว่ามันเท่นะ
ใช่
เป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่ผมว่าผมมองแล้วมันสวยตรงที่ว่ามันโชว์เสื้อตรงนี้แหละ แล้วก็เอออีกอย่างที่หนักก็คือนี่
ใช่อ๋อใช่ใช่
มีกาดแข้ง มีกาดแข้งกาดเครื่องด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญเพราะว่าสายลงสายลุยเนี่ยเวลาหินกระแทกบักเข้ามา <laughs> เรียบร้อยจ้าถ้าอย่างดูของเวฟเนี่ยอ่ะดูของคุณเวฟเนี่ยของคุณเวฟนี่คือเปลือยโหด ของเวฟไม่มี ฉะนั้นโอกาสที่หินจะกระแทกบักขึ้นมาถ้าในใช้ใช้งานแบบสไตล์ ซี ที นะครับ เนี่ยเครื่องล้วนๆนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องของ ซี ที ตรงนี้เห็นไหมครับ ซี ที มีแผ่นเหล็กอลูมิเนียม ก็เป็นหนึ่งที่ทำให้รถค่อนข้างหนัก วี ไอ นิดนึง นะครับทีนี้ก็ผมมองว่าหลายๆคนก็จะพอเข้าใจแล้วล่ะว่ารถคันนี้หนึ่งคือมันไม่ได้เอาไว้เร็ว แต่มันได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อย
อารมณ์ที่ผมพูดก็คือว่ามันเหมือนรถจี๊ป
ๆอ่าประมาณนั้น
มันไม่ใช่ไออย่างนู้นอาจจะเป็นอารมณ์อ่ะถ้าในรถแบบอันนั้นเป็น Vios สมมติ Vios
อือฮึ
Honda Vios รถแจ๊สอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะรถรถ
ไม่ใช่ Honda Vios Toyota Vios Honda Jazz หรือรถที่มันปื๊ดป๊าดวัยรุ่น
ฮะ
แต่คันนี้ถูกออกแบบประมาณแบบ รถจี๊ป
อ่า
คือฉันไปของฉันเรื่อยๆ
เรื่อย
ฉันไปของฉันเรื่อยๆแล้วก็ประหยัดน้ำมันของฉันไปนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องท่อเรื่องอะไรอันนี้ผมว่าหลายๆคนเขาก็ อ่าช่องอื่นเขาก็รีวิวรูปทรงไว้ไปหมดแล้ว
ๆฮะ
เมื่อกี้ผมขี่ ผมนุ่งขาสั้นมา <laughs> อยากจะบอกว่า ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ร้อน
ไม่ร้อน
<laughs> จริงๆมันร้อนนะ
มันร้อนนะ
ตรงนี้นะครับมันก็อุ่นๆมันคือ
มันให้ความความรู้สึกร้อนอ่ะ
โดนแล้วรู้สึกอะ
อืม
คือก็เฮ้ยมัน ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหร้อนแบบว่าไฟแบบพองนะแต่คือความรู้สึกคือแบบตกใจ
ใช่ทำให้เราสะดุ้ง
เพราะว่า รถทั่วไปมันอยู่ข้างล่างหมดแล้วแต่พอเครื่องนี้มันออกแบบด้วยการดีไซน์ที่เพื่อต้องการที่จะลุยน้ำได้แล้วคันนี้ลุยได้จริงด้วย
อือฮึ
คือเขาลุยกันจนถึงเนี่ยขอบครึ่งคันน่ะได้แต่เวฟผมอะไม่รอดน้ำขันเดียวยังดับเลย <laughs> อันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูความชอบและความไม่ชอบของพี่บ้าง อ่าเอาสิ่งที่ชอบก่อนสิ่งที่ชอบก่อนที่ใช้กับมันก็คือที่บอกคือ
เอ่อ
โดดเด่น
รถเด่น รูปทรงดีไซน์ของมัน
อืม
อ่าขี่ไปไหนแล้วก็มีคนมองอ่ะมีคนถาม
สาวๆกรี๊ดสาวๆกรี๊ด
อืม
พี่ลืมออกมาตั้งขึ้น <laughs> มันน่ะสวยอะนะแล้วมันอันนี้พูดตรง
เออ
มันเหมือนรถทามิยา รถประกอบใส่ถ่านมอเตอร์
อือฮึ
ทามิยาที่เป็น Made in Japan อะมันจะดูงานแบบ
อ่า
เนี่ยคุณดูงานมันมันเรียบร้อยตัดภาพมาที่รถแม่บ้านออนทัวร์ของเรา
ใช่
<laughs> คือมันดูบ้านๆไปแล้วอะโอเคนะอย่างฝาแข้งนี่ฝาแข้งแบบนี้
อ่าฮะ
ก็คือธรรมดาเนาะก็สวยแล้วแหละแต่ของมัน
อ่าโอเค
สวยกว่า <laughs> มันมี detail นะครับโอเค อ่าแล้วก็มีอะไรอีกที่ชื่นชอบ
เรื่องสมรรถนะ
อ่าสมรรถนะ
อือฮึ
คือเหมาะก็คือมันก็ขึ้นลุยเที่ยวท่องเที่ยว
ขึ้นลุยได้นี่ขี่ขึ้นเขานี่ก็แรงก็เหลือๆนะ
เหมาะเหมาะกับสายชิวอะ
ใช่
แต่เมื่อกี้เวฟผมเอ๊ะแย่เหมือนกันนะแต่อันนี้มันคือแซงได้สบายๆเลย
อ่าฮะ
สมรรถนะก็ดีแล้วก็ฟังก์ชันบนรถพวกอุปกรณ์อะไรให้ก็สมบูรณ์เนาะ
ใช่ใช่ก็โอเค
เนี่ย หลายตังค์นะคู่เนี้ยเนี่ยคือให้ตัวได้ด้วย
อืม ใช่
อันเนี้ยคือแบบเป็นไฟติดค้างใช่ไหม
เดี๋ยว
เป็น นะติดไหม
อ๋อ
เจ๊งเหรอเจ๊งเหรอ นี่ ก็คือให้เป็น แอล อี ดี มาเลยแล้วก็ดูแบบให้ตัวสวยงามยืดหยุ่นได้นะครับอันนี้ก็เหมาะกับ
อ่าฮะ ใช่
คนที่จะไปล้มนะครับก็คือมันก็เป็นรถที่ถือว่าเหมาะสำหรับสไตล์แบบคนแบบนี้มาดูข้อที่ไม่ค่อยโดนบ้างมีอะไรบ้างฮะ อย่างแรกเลยที่รู้สึกว่า
อย่างแรกเลยที่ไม่โดนนะเรื่องท่อก่อนดีกว่า
เออเรื่องท่อคือมันเป็นไง
เรื่องท่อคือ
ไม่ใช่เรื่องดีไซน์ใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่อง
คือดีไซน์มันสวย
ดีไซน์มันสวยโอเคชอบแต่
แต่ว่า
มัน
เป็นยังไง
ร้อน
คือรู้สึก
รู้สึกอะ ถ้าใส่ขาสั้นก็คือแบบ
ลำบากนิดนึง
ลำบากอะ จอดก็คือต้อง
แต่คือมันมันมันต้องบอกก็ต้องแจ้งคนคนผู้ชมก่อนคือมันไม่ได้ร้อนพองคือจับได้แต่มันละอุ
ใช่ แต่คือมัน ระอุ แค่ความรู้สึกว่า
<laughs>
เฮ้ย สะดุ้งแบบ
เฮ้ยเอออย่างเมื่อกี้ผมเจอเลยตอนที่ขับขึ้นเขาขึ้นมาคืออย่างบอกคือมันมีนิดนึงแหละใช่ไหม
อือฮึ
เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องเข้าใจด้วยเหตุผลมันเป็นรถแบบเฉพาะกิจนิดนึง
ใช่ๆ
นะครับ ถ้าอย่างเวฟก็รู้กันอยู่แล้ว
อือฮึ
มันก็ได้แบบนั้นโอเคแล้วมีอะไรอีกครับที่รู้สึกว่า
มี <clears throat> มีแบบพวกเรื่องน้ำหนัก
น้ำหนักรถก็คือจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาทั้งทงที่ยังไม่ได้ขนอะไรด้วยซ้ำ
<chuckles> แค่นี้ ก็รู้สึกว่าหนักเหมือนกัน
ก็เมื่อกี้พี่บอกว่าตอนขึ้นมามีอาการท้ายมันจะโยนโยนหน่อยอะ
โยน โยน ๆ นิดหนึ่ง
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือท้ายมันก็มีน้ำหนัก
ครับ อือฮึ
แล้วรถมันก็สูง
อือฮึ
ด้วยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งอีกสิ่งอีกมีไงความสูง
ใช่ ความสูง
ตอนตอนค่อมเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นก็คือว่าร้อยเจ็ดสิบของพี่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังเขย่ง
มันเย่งอ่ะ ซึ่งอันนี้ต้องพูดอีกหนึ่งให้หนึ่งมุมเข้าใจว่าถ้าเขาสามารถทำให้มันท้องสูงได้แล้วก็ไม่ต้องเขย่งเนี่ยจะดีมาก
อือฮึ
คือสูงประมาณเวฟนี่แหละแต่ท้องมันสูงกว่าเดิมอ่ะคือมันจะทำให้สายลุยลุยได้มากขึ้นเหมือนพูดตรงน้ำอันเนี้ยเพื่อนๆคือผมมาเจอจาก ซี อาร์ เอฟ คุณน้อง ซี อาร์ เอฟ ล้ออ่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยเดิมๆมันจะสูงแต่พอเป็น
อือฮึ
ซี อาร์ เอฟ สามร้อยอ่ะมันเตี้ยมันทำให้คนนั่งเนี่ยสามารถเอาส้นเท้าลงได้สุดจำได้ไหมที่เราไปรีวิวด้วยกันอ่ะ
อืออือฮึ
ซึ่งมันคือ สาม C ซี อาร์ เอฟ นะแต่ส้นเท้ามันอ่ะลงได้สุด
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมันทำให้ขี่แบบมันก็มันไง
อะฮะ
<laughs> คือมันจะลุยได้
ใช่
แต่พอมาเจอว่าตัวเนี้ยพอมันถึงจะแม้จะเป็นรถเล็กแหละแต่พออาการที่มัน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 สูงแบบนี้บางทีมันการกลับรถหรือว่าช่วงที่เราจะไปเล่นทางวินาศสันตโลอะไรเนี่ย
อือฮึ
มันก็คิดละเฮ้ย
ใช่
มันอาจจะลำบากนิดนึงอันนี้นิดนึงเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมองเล็งรุ่นนี้อยู่แล้วก็คิดว่าผมรีวิวผมก็คงไม่ได้รีวิวสเปคเพราะว่าสเปคก็คือเราทราบอยู่แล้วมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเนาะแล้วก็หลายๆช่องเขาก็ทำไปหมดแล้วแต่เราจากรีวิวให้เพื่อนๆเห็นว่าเวลามันใช้งานกันจริงๆแล้วถ้าเทียบกันเนี่ยรถนางรถแม่บ้านเนี่ยคือไม่ใช่ว่าคนจะมองว่าเฮ้ยซื้อเวฟดีกว่านะครับอ่ะทีนี้มาดูข้อที่ผมจะให้ให้แนวคิดว่าถ้าคุณมีสตางค์อยู่เลือกระหว่างเวฟกับ ซี ที คันเนี้ยให้เพื่อนๆลองมองอีกหนึ่งมุมนะผมเชื่อว่ายังไงเวฟก็ต้องถูกกว่าคุณก็เลือกที่จะไปเวฟอยู่แล้วแต่ลองอีกหนึ่งมุมอ่ะพี่ยะราคาสดเท่าไหร่นะ
แปดหมื่นสี่
แปดหมื่นสี่พร้อมดอกตอนผ่อนแสนแสนสองนะ
ประมาณ ประมาณแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเศษๆอันนี้ต้องบอกว่าโปรของพี่เนี่ยเป็นโปรถูกสุด
ประมาณ อือฮึ
โปรฟรีดาว
ฟรี ฟรีดาวน์
ฉะนั้นถ้ามีการดาวดอกก็จะต้องลด
อือฮึ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูกันกับทาง dealer เองนะตัดภาพมาที่เวฟครับห้าหมื่นห้าแน่นอนประมาณห้าหมื่นกว่าบาทคันนี้
อือ
แล้วเพื่อนๆคิดอีกหนึ่งอีกหนึ่ง rate นะครับคือเจ้า ซี ที ตัวเนี้ย rate ในการคิดดอกไม่เหมือนกัน จำได้ใช่ไหม rate มันไม่ใช่เป็น rate รถรถบ้านนะ มันจะเป็น rate เหมือนพวกรถ bigbike
อือฮึ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆลองคำนวณฉะนั้นสองคันนี้เวลาผ่อนออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราซื้อแบบธรรมดาเนี่ยแถมเวฟเนี่ยต้องดาวแน่นอน
อือฮึ
เพราะว่าเวฟไม่ยอมปล่อยฟรีดาว
ไม่ฟรี
ไม่ฟรีแน่นอน
อืม
แถมดอกของเวฟเพื่อนๆลองคำนวณกันให้ดี ผมไม่ขอพูดเลขลงไปในนี้ เพราะว่าหลายร้านก็ขายไม่เหมือนกัน แต่อยากให้ลองคำนวณเรื่องนี้ดีๆบางคนจะมองหกแปดหมื่นแพงว่ะ สามหมื่นที่แตกต่างคุณได้ดิสเบรกหน้าคู่เพิ่มอันนี้ดิสเดียว เป็นหนึ่งคาลิเปอร์นะครับเป็นลูกสูบลูกเดียว แต่ตัวนี้จะเป็นลูกสูบลูกลูกเล็กสองลูก นะครับ คุณได้ระบบ เอ บี เอส ถูกไหม คุณได้ลักษณะรถที่เป็นลักษณะเกรดพรีเมียม ไฟหน้า Full แอล อี ดี เหมือนกัน แล้วก็
ดิใหม่ดิจิตอล
ไมดิจิตอล Full Digital ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน และที่สำคัญคือคุณไม่ใช่ Honda ธรรมดา แต่คุณเป็น Honda อะไรนะ Clubhouse เฮ้ยดูกุญแจครับ คือ สามหมื่น บาทที่คุณคิดว่า โอ้ยซื้อเวฟถูกกว่า ซื้อเวฟถูกกว่า ผมมีแนวคิดแบบนี้ลองดูราคาผ่อน แล้วก็ลองดูตอนที่มันผ่อนเสร็จแล้ว สองคันนี้ราคาอาจจะไล่เลี่ยกันเลยด้วยซ้ำ แถมโปรโมชั่นของทาง Clubhouse คันนี้เนี่ยก็สวยงามอยู่ ก็ลองไปศึกษาหาหาราคากันดู และอย่างนึงอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดคือ รถคันนี้มันคือเกรดระดับรถพรีเมียมรถสะสม วันเวลาผ่านไปสิบปีเท่ากัน ให้ผมมองงี้นะ เวฟคันนั้น กับ ซี ที คันนี้อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย คันไหนจะคือรถที่น่าสะสมมากกว่ากัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดของผมนะ ก็อยากจะบอกไว้สำหรับคนที่มองก็นี่เขาให้อยากมองในมุมผมบ้างนะครับบางคนอาจจะเข้าใจหุ้ยโง่ ซื้อไม่แปดเก้าหมื่น ลองดูดอกมันก่อนนะ <laughs> ลองลองดูดอกคันนู้นกับดอกคันนี้นะ ตอนผ่อนเสร็จ แล้วพอผ่านเวลาไปสิบปี คันไหนดูจะมีมูลค่าในตัวของมันมากกว่ากัน รวมถึงช็อคอัพอย่างผมอ่าของผมเนี่ยจะพยายามแต่งให้มันเป็นรถสาย touring ท่องเที่ยว นะครับ โดยการ set up โช้คน้ำมันไล่น้ำมันเปลี่ยนโช้คอัพหลังเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง แต่ ซี ที ตัวนี้คือโรงงาน set up มาให้แล้ว ก็พอที่จะเอาไปใช้งานได้แล้ว
พร้อมดู
พร้อมลุยแล้ว อาจจะปรับเรื่องความเร็วอาจจะทดสเตอร์อะไรนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไป อันนี้เขาเซตมาแบบ standard โรงงาน ก็คิดว่าท้ายคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับในการตัดสินใจของใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าสเปครถรู้อยู่แล้วแหละ อยากให้มองในมุมของการใช้งานทั่วไป โอเค ขอบคุณมากครับพี่ปิยะ วันนี้ก็มารีวิวรอบคันกับเจ้า ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แบบใช้งานเนาะ เราไม่ได้รีวิวสปงสเปคเพราะมันก็มันมีมาตั้งนานแล้ว นี่คือสีใหม่ แต่แนะนำถ้าจะซื้อรถ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดเรื่องสี ผมว่ามันเป็นสีที่ออกใหม่ปี สองพันยี่สิบ ถ้าซื้อใช่ไหมยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสีเขียว ถ้าคนคนคนไหนไม่ได้ติดเรื่องสีก็ซื้อสีเขียวไปเลย เพราะว่าระยะยาวมันคือปีใหม่ <laughs> มันเป็นตัวการันตีว่ารถรุ่นนี้คือรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
นะเพราะว่าสองสีเก่าก็ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
นะครับแล้วก็รถอย่างหนึ่งรถรุ่นนี้มันก็ไม่ได้ปะตามากแล้วบอกเลยว่าสีชิ้นงานสติกเกอร์สติกเกอร์มันถูกออกแบบมา สวยกว่านะอันนี้ผมต้องยอมรับว่า ในการในในเนื้องานมากกว่าโอเคผมก็ไม่ได้อวยหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตังค์กับเขานะครับแต่ว่าอยากให้คนที่ใช้งานทั่วไปใช้งาน แล้วก็มาเล่าให้ฟังโอเคมาครับพี่ขอบคุณครับ yeah
ครับผม
see you ฟ้า หนึ่งประเด็นนะครับก็คือเรื่องเกียร์สองเข้ายากอ่ะเดี๋ยวผมมาให้คุณลองพี่ปิยะเฮ้ย ลองไปขี่ก่อน โอ้ยใจเย็นต้องโชว์มากต้องโชว์มากคนดูเขาเชื่อแล้วว่าดี <laughs> อ่ะเห็นไหม ลองขับเลยสิบเอ็ดขึ้นไป ครับตอนนี้ก็เมื่อกี้ผมเจออีกหนึ่งปัญหาพอดีเขาบอกว่าอันดับเครื่องก่อนครับ คือเมื่อกี้ผมไป test แล้วคือมันมีอาการคือเกียร์สอง มันเข้ายาก ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งผมก็เลยลองมาไปลองไปลองมาปรากฏว่ารู้ว่าเคล็ดลับก็คือว่าต้อง เกียร์หนึ่งเนี่ย
ต้องลากนิด
ความเร็วประมาณเอาที่หน้าปัดเนี่ยประมาณสักเลยสิบ
เลยสิบไป
อ่าเลยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถึงจะดันเป็นเกียร์สองเนี่ย
ใช่
มันจะเปลี่ยนได้แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงสิบเนี่ยหรือสิบเอ็ดกิโลเมตรเนี่ยมันจะมีการกดเกียร์สองลึก
อ่าฮะ ใช่มันจะแข็งแข็ง
มันเหมือนกดแล้วไม่ยอมแก๊กทันทีอ่ะมันจะกดลงไปแล้วไม่ยอมแก๊กครับก็อีนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ยาก อ่าฮะ
ก็เป็นระบบของมัน
ใช่
แต่เวฟไม่เป็นนะ <laughs> อันนี้เวฟเวฟไม่มีนะเวฟไม่มีแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
คุณอย่าไปอะไรกันโอ้ยแค่เปลี่ยนเกียร์
ก็แค่แบบ
ลากรอบนิดนึง แต่มันก็ความเร็วสิบอ่ะมันไม่ได้รอบอะไรมากมายอยู่แล้วนะ
ก็อาจจะแบบคนไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยแบบ เออทำไมมันเข้ายากจัง
อ่าแต่จริงๆก็คือบิดหน่อยบิดให้เกินประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ดันเกียร์สองปุ๊บมันก็แกรกปกติแล้วนะเมื่อกี้ผมก็ลองไปขี่ดูเจออาการก็เลยแก้อาการให้นิดหน่อย โอเคประมาณนี้นะหนึ่งปัญหานะที่หลายคนถามมา โอเคครับ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know yourself? How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's sing it all together. How are you doing tonight?